สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินลาดพร้าวนะฮะ ก็เป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินจากสถานีลาดพร้าวไปที่สถานีสิรินธรนะครับ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเกิดในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดภาพอัศมัยก็ต้องกราบขออภัยนะฮะ ขบวนรถก็มาพอดีเลยนะทุกคน ขบวนนี้ผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ สถานีต่อไปพหลโยธินนะครับ
สถานีต่อไป สถานีพหลโยธิน ประตูรถจะเปิดด้านขวา
เป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับ บีทีเอสนะฮะ
สามารถโปรดเดินทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station พหลโยธิน Train doors open on the right. Passengers can alight to the Purple Line at this station. สถานีพหลโยธิน พหลโยธิน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พหลโยธิน Station.
สถานีพหลโยธินนะ ครับ
Please mind the
ก็ตั้งแต่ที่ผมนั่งจากสถานี MRT ลาดพร้าวมานะฮะ ก็จะเป็นทางวิ่งใต้ดินไปจนถึงสถานีบางซื่อนะครับ และพอถึงสถานีบางซื่อนะฮะ
สถานีต่อไป
ก็จะเปลี่ยนเป็น
สถานีสวนจตุจักร
ทางวิ่งยกระดับ
จะเปิดด้านขวา
เข้าสู่สถานีเตาปูนนะครับ
สามารถ
เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะ
ทางไป ได้ที่สถานีนี้ Next station
แล้วพอถึงสถานีบางโพนะฮะ ก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะไปที่
Passengers can alight to
สถานีบางอ้อนะครับ
at this station.
เราก็จะเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เห็นรัฐสภาด้วยนะฮะทุกคน รัฐสภาเกียรติกายนะครับ สถานีต่อไปเป็นสถานีจตุจักรเชื่อมต่อกับ บี ที เอส นะฮะ ที่สถานีหมอชิตนะครับ หรือว่าถ้าใครจะ นั่งรถตู้นะฮะก็ลงสถานีนี้นะครับ ก็จะมีรถตู้ไปเมืองทองไปศูนย์ราชการฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะทุกคน ธรรมศาสตร์รังสิตก็มีนะ แต่ถ้าไปดรีมเวิลด์ก็ต้องไปขึ้นที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับ สถานีสวนจตุจักรนะทุกคน
สถานีสวนจตุจักร สวน
สถานีต่อไปกำแพงเพชรนะครับ กำแพงเพชรแล้วก็บางซื่อนะทุกคน
สถานีต่อไป สถานีกำแพงเพชร ประตูจะเปิดทางด้านขวา Next station กำแพงเพชร Train doors open on the right. สถานีกำแพงเพชร กำแพงเพชร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ กำแพงเพชร Station
สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีบางซื่อนะทุกคน สถานีบางซื่อนี่ก็จะเป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟทางไกลนะฮะ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะเดินทางไปเชียงใหม่ ไปอุบลราชธานีหนองคายเวียงจันทน์คำสวาท
สถานีต่อไป สถานีบางซื่อประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
หรือว่าจะไป ตรังนครศรีธรรมราช หาดใหญ่ประดังเบซานะฮะ ก็ให้ขึ้นขบวนรถที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็จะมีขบวนรถด่วนพิเศษรถด่วนรถเร็วนะฮะ
Next station
หรือว่าถ้าใครจะไปดอนเมืองรังสิตก็ให้
Train doors open on the left.
นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
Passengers can to the red line.
ถ้าใครจะไป บางบำรุตลิ่งชันก็ให้นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงเช่นกันนะทุกคน
White red line, and Plaza at this station.
แต่ถ้าใครจะไป รถหวานเย็นนะฮะรถธรรมดารถชานเมืองนะครับไปพวกอยุธยาลพบุรีนะฮะกับรถธรรมดารถชานเมืองหรือว่าจะไปหัวลำโพงด้วยรถธรรมดานะครับก็ให้ไปที่สถานีชุมทางบางซื่อนะฮะ รถนำเที่ยวก็ขึ้นที่ชุมทางบางซื่อนะครับ รถนำเที่ยวนี้ก็จะมีให้บริการทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับ
สถานีบางซื่อ บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ก็จะมีขบวนเก้าศูนย์เก้านะฮะน้ำตกไซโยก
บางซื่อ Station.
ขบวนเก้าหนึ่งหนึ่งสวนสนประดิ พัทธ์
Please mind the gap between train and platform.
แล้วก็ขบวน รถนำเที่ยวที่ห้าหนึ่งแปดสามแล้วก็ เอส อาร์ ที Royal Blossom นะฮะซึ่งที่ห้าหนึ่งแปดสามกับ เอส อาร์ ที Royal Blossom นะฮะตารางแต่ละวันแต่ละเดือนก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ อย่างตอนนี้เป็นเดือนกันยายนนะครับ Royal Blossom ก็มีทริปไป หัวหินทั้งเดือนเลยนะทุกคน แล้วก็ช่วงสิ้นปีก็จะมีทริปรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวันสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นวันพ่อห้าธันวาวันปิยมหาราชยี่สิบสามตุลาแล้วก็วันที่ ยี่สิบหกมีนาคมวันสถาปนากิจการการรถไฟ รวมถึงวันแม่สิบสองสิงหาแล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่สิบ
สถานีต่อไปสถานีเตาปูน
แล้วก็วันที่สามมิถุนายนนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
สมเด็จพระราชินีนะฮะ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วง
ก็จะมีขบวนรถพิเศษ รถจักรไอน้ำนะฮะ
ได้ที่สถานีนี้
ไปกรุงเทพ
Next station เตาปูน
หัวลำโพงอยุธยาแล้วก็กรุงเทพหัวลำโพงฉะเชิงเทรานะครับ
Train doors open on the left. Passengers can connect to the Purple Line at this station.
ผมก็ไปมาหมดแล้วนะฮะ สำหรับ เขื่อนป่าสักแล้วก็น้ำตกนะฮะ เดี๋ยวเดือนตุลาก็อาจจะไปสวนสนนะทุกคนแล้วก็เดือนธันวาวันพ่อก็อาจจะไป ฉะเชิงเทรานะฮะกับรถไอน้ำนะครับ ตอนนี้รถก็กำลังขึ้นทางยกระดับนะฮะ เปลี่ยนทางวิ่งใต้ดินเป็นทางยกระดับนะฮะ พอโผล่อุโมงค์มาเราก็จะเจอกับโลตัสเตาปูนนะครับ นี่นะครับโลตัสนะฮะ ก็ข้ามคลองประปานะซ้ายมือก็คือถนนประชาชื่นนะครับ สำหรับสถานีเตาปูนนี่ก็เป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็จะวิ่งไปทางบางใหญ่บางบัวทองนะทุกคน
สถานีเตาปูน
สถานีต่อไปนะครับสถานีบางโพนะฮะ
สถานีต่อไป สถานีบางโพ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ตรงนี้ก็มีคอนโดนะฮะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าเลยนะครับ
Next station บางโพ Train doors open on the left.
อันนี้เป็นเกตเวย์บางซื่อนะฮะทุกคน ก็เป็นห้างหนึ่งที่คึกคักนะฮะสำหรับห้างเกตเวย์บางซื่อนะครับ สถานีบางโพนะครับ ภายในขบวนรถนะฮะตรงนี้ไม่มีเก้าอี้นะฮะก็มีการเอาเก้าอี้ออกนะครับเพื่อให้มีการจุผู้โดยสารได้มากขึ้นนะครับในช่วงเวลาเร่งด่วนนะฮะ ผมก็สามารถยืนถ่ายได้ตรงนี้แบบสบายๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวขบวนรถก็จะวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ข้างหน้าก็เป็นรัฐสภาเกียรติกายนะทุกคน
สถานีต่อไป สถานีบางอ้อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ก็เป็นรัฐสภาแห่งใหม่ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสำหรับ
Next station บางอ้อ
รัฐสภาเกียรติกายนะทุกคน
Train doors open on the left.
รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินพอวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะถ้าเราอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรืออยู่ในเรือเราถ่ายภาพมาบอกเลยนะครับว่าจะสวยมากๆนะทุกคน ก็ให้ชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยายามเย็นนะครับ ยามเย็นของวันศุกร์สุดสัปดาห์นะทุกคน วันนี้วันที่สิบสามกันยานะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีพระรามหกนะครับ ตรงนี้ก็มีห้างคอมมูนิตี้มอลล์นะฮะ นี่นะครับโรงพยาบาลยันฮีนะครับ ตรงนี้เห็นรัฐสภาชัดเจนนะทุกคน
สถานีบางอ้อ บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
สถานีบางอ้อนะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินซึ่งเป็นทางยกระดับนะฮะก็จะวิ่งขนานไปกับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ อารมณ์ก็เหมือนกับ นั่งรถไฟสาย น้ำตกเลยนะฮะ ที่เลียบไปกับแม่น้ำแควน้อยนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีขบวน เก้าศูนย์เก้า นะฮะรวมถึงนักขัตฤกษ์ด้วยนะครับแต่ถ้าวันธรรมดาก็จะมีขบวนรถธรรมดาที่ออกจากสถานีธนบุรีนะครับมีรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะฮะ
สถานีต่อไปสถานีบางพลัดประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ราคาหลักสิบนะฮะแต่ถ้าเป็น รถ นำเที่ยว เก้าศูนย์เก้า
Next station บางพลัด Train doors open on the left.
ราคาก็จะอยู่ ที่ ห นึ่งร้อยยี่สิบ นะครับถ้าเป็นรถธรรมดาแต่ถ้าเป็นรถแอร์ก็สองร้อยสี่สิบนะครับแต่ส่วนใหญ่รถแอร์จะเต็มเร็วนะฮะ
สถานีบางพลัด
สถานีบางพลัดนะฮะ
บางพลัด โปรดใช้ความระมัด
สถานีต่อไปสิรินธรนะฮะผมก็จะลงที่สถานีหน้าแล้วนะครับ เราก็เห็นยอดของตึกใบหยกด้วยนะทุกคน อยู่มุมไหนของกรุงเทพนะฮะเราก็มีโอกาสเห็นยอดของตึกใบหยกนะครับ
过年刚过去在家过年去了。
เราเห็นเรือกำลังแล่นในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ด้วยนะฮะ
而且而且而且国内的那个医院吧，人那么多，他他是他一个医生，
สถานีต่อไป สถานีสิรินธรประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีสิรินธรนะฮะ
Next station สิรินธร
ผมก็จะลงสถานีนี้นะครับ
Train doors open on the left.
สายนี้ก็จะวิ่งเป็นวงกลมนะฮะ เหมือนสายยามาโนเตะที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะทุกคน นี่นะครับโลตัสนะฮะ แล้วก็มีโรงเรียนสตรีบุรวิทย์นะครับ
说对，我说我好像也认识他多少年了，谁知道我们家领导这么熟悉。刚才给他发那个延迟退休嘛，我给他发过去了。他本来说他从退休就给他干了，但是我们家就是我爸爸，你好不了，我就退休了。我所以你干到七十五岁就退休。
ตรงนี้เป็นถนนสิรินธรนะฮะ เป็นถนนที่จะไปเชื่อมกับ
因为他
ปิ่นเกล้านะฮะ บรมราชชนนีนะครับ แต่ว่าถ้าไปทางนี้นะครับก็จะข้ามสะพานสังฮีไปที่ราชภัฏสวนดุสิตแล้วก็ราชภัฏสวนสุนันท์นะฮะ ถึงแล้วครับสถานีสิรินธรนะคร
สัถานีสิรินธร
บ ก็ถึงสถานีสิรินธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใครที่ต้องการจะต่อรถไปที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิต มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา หรือว่าจะไปฝั่งของเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะฮะ ก็ให้ไปที่ถนนสิรินธรนะครับ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ